โอ้ก็จะพุทโธ โอ้ พุทโธ พุทธังวันทามิโอ้ก็จะพุทโธ พุทโธ โอ้ โอ้ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะเร็วๆโอ้ก็จะพุทโธ โอ้ โอ้ ก็จะพุทโธ โอ้ก็จะพุทโธ โอ้ โอ้ เออะไรคะ อ่ะร้องเพลงหน่อยค่ะ
ควายนาโน นาฮา ดาดา ดาไค นาโน ลา อาดา ทัน
อ่ะ อ่ะก้าบก้าบก้าบก่อนเร็ว
ก็ ปลา นานา มา นาปา ที่
ช้างช้างล่ะคะเพลงช้างล่ะลูกร้องยังไง ช้างช้างช้างเร็ว โอ้จะพุทโธ โอ้
<laughs>
โยกแยกเอยยังไงนะร้องยังไงนะ หมาหางงอร้องยังไงคะ อ่ะเร็ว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  โอ้ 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 โอ้